ดูมัน ดูมันจะเกาะดูดูดูมัน นะ มันจะทำไงต่อเนอะ มันปีนนะนะ มันชอบจังเลยปีนต้นไม้ ขา น้อยๆนะเกาะกับเลยนะ นะ มันเก่งจริงนะแพะ มันไม่กลัวอะไรเลยนะ ดูดิ ขาน้อยๆของมันนะ นู่น นะนี่ตัวล่าง ดูตัวล่างมันทำดู นะมันดันให้ตัวล่างกิน นะดูตัวบน ดูดูมันยกดูมันยกตัว เออ มันฉลาดนะ นั่น พออีกตัวขึ้นไปปุ๊บ ไอ้ตัวล่างก็เกาะถึงอ่า นั่นพอมันออกจากต้นไม้ตัวล่างนะลงละนั่น นั่น ตัวล่างก็กินไม่ได้เห็นไหม ตัวบนลงตัวล่างก็กินไม่ได้ อ้าว เก่งนะเก่งมากเลย